เฮ้ยปีนี้ยังส่งอยู่เหรอบทละครอ่ะ
ส่งดี ถ้าครั้งนี้มันไม่ผ่านจริงๆ ก็คงจะพอแล้วว่ะ
แกว่าปีนี้จะมีคนมาสมัครเยอะไหมอะ
ก็คงเยอะเหมือนเดิมแหละ แต่จะมีบทที่เข้าตาไหมก็อีกเรื่อง
สวัสดีค่ะพี่
เริ่มแนะนำบทได้เลยค่ะ
พี่เคยดูไหมคะแบบว่าเป็นอุลตร้าแมนที่เป็นผู้หญิงที่แปลงร่างมีก็
บทของผมนะครับถูกดัดแปลงมาจากบทพระราชนิพนธ์เรื่องสักรวาหน้าหนาวของรัชกาลที่ 6 ครับ ในบางส่วนโดยมีการเอามาปรับให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ผมจึงอยากให้คนดูหลายคนได้ข้อคิดกลับไปคิดด้วย ไม่ใช่ดูเพื่อความสนุกอย่างเดียวนะครับ
เออเราว่าเราชอบบทนี้นะ ชอบทัศนคติของเขาที่เขาหยิบเอาเรื่องนี้มาทำอะ
แต่เราว่าเราชอบอีกบทหนึ่งมากกว่า บทที่แกเลือกมันน่าเบื่อ เราจะทำละครเวทีเพื่อสังคมไปทำไมน่าเบื่อจะตาย ใครจะมาดู
เอ้าแล้วเหตุผลของแกคืออะไรอะ
ก็มันสนุกอ่ะ เราอ่านยังสนุกเลยคนอื่นจะไม่สนุกหรอ
แต่ว่าบทที่เราทำเนี่ยมันก็ต้องมีข้อคิดให้กับคนดูหน่อยนะ งั้นเรามาโหวตกันปะ ใครเลือกบทที่หนึ่งบ้าง และบทที่สองล่ะ บทที่สาม แล้วก็บทที่สี่
โอเค ก็แล้วแต่เราก็จะรอดูแล้วกัน
เฮ้ยผ่านแล้วว่ะ ติดแล้วเว้ย สมหวังสักทีเว้ยปีนี้ ดีใจเว้ย ติดแล้ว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 
คุณ มาคุยกันก่อน
มีอะไรหรือเปล่าครับพ่อ
ลูกยังส่งบทละครอยู่เหรอ
มันปีสุดท้ายแล้วครับพ่อ ให้คุณได้ทำในสิ่งที่คุณชอบนะครับ ถ้ามันไม่ผ่านจริงๆ คุณจะไปสอบเป็นหมอตามที่พ่อบอกครับ พี่ว่าแบบนี้ก็โอเคนะ เพราะแบบเราต้องสื่อจุดนี้ให้คนดูรู้อะ
จริงๆแล้วพี่เก่งอะแต่ทำไมพี่ดูไม่ค่อยมั่นใจเลย มีปัญหาอะไรเล่าให้หนูฟังได้นะ
ก็พี่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอะดิ คือพี่ส่งทุกปีนะ แต่แบบมันก็ไม่เคยผ่านเลยอะแล้วก็พ่อพี่ก็ไม่ได้สนับสนุนด้านนี้ด้วยพี่ก็เลยแบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรามาพยายามไปด้วยกันเนาะ
ไว้เจอกันวันแสดงจริงนะ บ๊ายบาย
คือหนูมีเรื่องจะบอกนิดหน่อยอ่ะ หนูขอโทษที่ที่ผ่านมาอาจจะทำตัวไม่ค่อยดี ขอโทษที่เราพูดแบบนั้นกับแกไปนะเพียง กับพี่คุณด้วย หนูขอโทษที่หนูไม่เคยยอมรับในตัวพี่เลย แต่พอได้มาทำจริงๆ บทพี่มันก็ดีจริงๆอ่ะ
เฮ้ย พี่ขอบคุณนะ ที่เรายอมรับในตัวพี่อ่ะ ถ้าไม่มีเราอ่ะ บทละครของพี่อาจจะดูน่าเบื่อไปเลยก็ได้ เราอ่ะทำให้ละครของพี่อ่ะน่าดูขึ้นเป็นกองเลยนะ
แล้วปีแรกที่พี่เขียนบทส่งเป็นยังไงอ่ะ
โห ปีแรกที่พี่เขียนบทส่งเหรอ พี่เขียนตัวละครให้เดินไปเตะกระถางต้นไม้ด้วยอ่ะ
โหจริงเหรอพี่ แล้วปีต่อไปอ่ะ
แกคิดว่าแกติดมหาลัยแล้วอ่ะจะไม่ช่วยกันทำงานเลยใช่ปะแค่เนี้ยก็ไม่ช่วยกันยกของ จะอะไรนักหนา ก็ช่วยจ่ายเงินแล้วนี่ไง แค่งานส่วนรวมแกยังไม่ทำเลย ถ้าแกยังทำตัวแบบนี้อยู่ไม่มีอนาคตหรอกนะ
ช่วยนั่งให้ดีๆด้วยครับ นักศึกษาครับ ที่อาจารย์เนี่ยเรียกเรามาในวันนี้ อาจารย์เนี่ยอยากให้เราอะทบทวนตัวเองใหม่นะ ถ้าหากว่าหนูยังทำตัวแบบนี้ อาจารย์ว่าหนูเสี่ยงอะที่จะโดนบีไทยออกจากมหาวิทยาลัย ยังไงอะอาจารย์อยากให้เราอะกลับไปทบทวนเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อตัวของหนูเอง
อาจารย์ลองคิดใหม่ดูอีกทีนะคะ อาจารย์ก็คงรู้ว่าพ่อหนูเป็นใคร บริจาคเงินให้กับมหาลัยไปตั้งเท่าไหร่
อาจารย์ไม่สนหรอกนะว่าพ่อหนูอะจะเป็นใคร และอาจารย์ก็ไม่รู้ด้วยว่าหนูอะจะใช้เงินแก้ปัญหายังไง แต่อาจารย์อะอยากจะบอกให้หนูรู้ว่าเงินอะไม่สามารถซื้อได้ทุกอย่าง แล้วก็ไม่ได้สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทุกอย่างด้วย เรื่องแบบนี้ มันต้องเริ่มจากที่ตัวหนู เข้าใจนะครับ
เก่งมากลูก ทำได้ดีมาก
Action
ช่วยเล่าถึงประสบการณ์การเขียนบทละครเวทีครั้งแรกของพี่คุณหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ก็ตอนที่ผมเริ่มทำละครเวทีครั้งแรกนะครับ ผมเจอปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นโดนคนดูถูกว่าบทไม่ดีบ้าง บทไม่โอเคบ้าง น่าเบื่อบ้าง แต่ผมกลับมองว่าการทำละครเวทีนั้นไม่ได้ทำเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวครับ แต่อยากให้คนดูนั้นได้ข้อคิดกลับไปคิด และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตได้ด้วยครับผม หลายๆ คนบอกว่าละครของผมเปลี่ยนชีวิตของพวกเขา แต่ผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นเพราะละครของผมหรอกครับ ละครของผมมันให้แค่ข้อคิดกับพวกเขาเท่านั้นเอง มันอยู่ที่ตัวของผู้ชมมากกว่า ว่าจะนำข้อคิดเหล่านั้นไปพัฒนาตนเองได้ยังไง และสุดท้ายนี้ผมหวังว่าสักวันหนึ่ง
ไม่เล่นก็เลยดูละครคำน้อง
บทละครของผมจะทำให้สังคมดีขึ้นนะครับ
เลิกเล่นได้แล้ว ใครเขาเล่นกัน
เดี๋ยวเพื่อนไม่เพื่อน เดี๋ยวเพื่อน ไม่ไปเพื่อน ทำไมอ่ะ ผมกลับใจแล้ว ใจแล้วเหรอ ใจเพื่อน